สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็มีคลิป Pick a Card นะคะ มาให้เล่นกันสนุกๆนะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็มีไพ่ให้เลือก สาม ใบนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ อันนี้ไพ่ใบที่หนึ่งเนาะ ไพ่ใบที่สองค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่สามนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ก็ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เฟย์ทำ time stamp ไว้ให้นะคะใน description box นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์นะคะ ด้านล่างก็เลือกเอ่อกองไพ่ในเวลาที่คุณเอ่อเลือกเวลาในกองไพ่ที่คุณชอบได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ บอก ตัวตนของคุณในตอนนี้นะคะในตอนนี้คุณนะคะมีบุคลิกลักษณะเหมือนคนที่ ถ้ามีอะไรเข้ามาค่ะ คุณก็จะสู้ไม่ถอยเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเกรงกลัวอะไรง่ายๆนะคะ ถ้ามีอะไรมาคุณก็จะลุยนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าตั้งเป้าอะไรไว้แล้วเนี่ย คุณก็จะพยายามเอามันมาให้ได้นะคะ ตั้งอกตั้งใจนะคะ ที่จะทำสิ่งที่คุณกำลังทำให้ดีที่สุด เพราะคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ คิดถึงคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มองอะไรเนี่ย ก็จะมองในภาพรวมเนาะ ก็ไม่ได้เอาแค่ตัวเองนะคะ นอกจากสิ่งที่คุณนะคะ คิดจะทำเนี่ยเพื่อตัวคุณเองแล้วเนี่ย บางครั้งบางทีสิ่งนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจแถมด้วยความใจดีด้วยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้ว ไพ่ทาโร่นะคะ อยากจะบอกว่าอะไรที่จะเกิดกับที่จะเกิดกับคุณนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เนาะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ให้ไพ่บอกนะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง โอเค อ่า คุณนะคะกำลังคิดเรื่อง เอ่อ คุณกำลังคิดลังเลเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าคะ สิ่งที่คุณนะคะรู้สึกแบกรับมานาน รู้สึกรอมานานนะคะ คุณอยากที่จะแน่ใจนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดอยู่ในใจอะนะคะ แล้วคุณน่ะยังไม่ได้รับความแน่นอน มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชีวิตคุณด้วยนะคะ อา อาจจะเป็นในเรื่องของผลการประเมินการทำงานไหมจะผ่านโปรหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ คุณอาจจะรอการอนุมัตินะคะ วงเงินนะคะสำหรับ ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ หรือคุณกำลังรองานใหม่นะคะ คุณรอสิ่งนี้มามาค่อนข้างจะบอกว่านานไหมก็ก็ไม่แต่ว่ามันเป็น ตอบไม่ได้ว่าไม่น่ะนะคะ แต่เท่าที่เฟยดูจากหน้าไพ่แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็คุณน่ะตั้งใจรอสิ่งนี้มากๆเลยนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ คุณนะคะก็จะมีความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่คุณรอ เรื่องที่คุณอยากได้ เรื่องที่ถ้าเกิดว่ามันได้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลกับความมั่นคงในในชีวิตในความรู้สึกของคุณนะคะ หรืออาจจะส่งผลต่ออาครอบครัวของคุณได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ความมั่นคงของคุณมากกว่านะคะ แล้วก็อาอาจเป็นได้เกี่ยวกับความมั่นคงในการทำงานของคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก อ่า ไพ่อยากบอกว่านะคะ คุณนะคะอย่าพึ่ง อ่า เขาเรียกว่าอะไร จะบอกว่าอย่าพึ่งก็ไม่ได้เนาะ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลนะคะ มีความคิดมากคิดเยอะนะคะ ในเรื่องนี้ อย่างที่บอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิบไม้อะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะรอคอย แล้วก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังกับสิ่งนี้อย่างมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีนะคะ คนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคุณนะคะ มา เขาอาจจะมาบอกแล้วก็มาช่วยนะคะ ให้คุณเนี่ยได้ปลดล็อกนะคะ แล้วก็ได้มี เขาเรียกว่าได้มีทางนะคะ ที่จะประสบหรือ achieve ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณนะคะ เอ่อ มันจะต้องใช้เวลานะคะ ในการที่คุณนะคะจะ จะ ได้รับสิ่งที่คุณต้องการ มันไม่ใช่สิ่งที่แบบ เอ่อ เรา เราจะได้มาง่ายๆ ซึ่งตัวคุณก็รู้เองนะนะคะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆ ก็จะมีนะคะ คนมาบอกข่าวคุณนะคะ ไพ่ Tower เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะคะ แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่า มันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพราะงั้นแล้วเนี่ย อาจเป็นไปได้นะคะว่าจะมีผู้ใหญ่นะคะ คนที่ให้คำปรึกษาคุณมาตลอดนั่นแหละค่ะ คนที่คอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอยให้คำปรึกษาหรือคนที่แนะนำคุณให้ทำสิ่งนี้ค่ะ เขาอะค่ะจะเอาข่าวดีเนี่ยค่ะมาบอกคุณนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีมีความสุข มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ก็ คุณก็จะไม่ได้เขาเรียกว่าความวิตกกังวลความเครียดความอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะหายไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้ยินข่าวที่คุณจะได้ยินใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เพราะว่ามี The World ขึ้นเนาะ ได้ข่าวแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ คุณอาจจะกำลังนั่ง นั่งเช็ค Instagram อยู่นะคะ ในช่วงในช่วงเบรกแล้วอยู่ดีๆก็จะมีแบบเอ่อ message เข้ามาในเครื่องอะไรแบบนี้จากจากผู้ใหญ่คนนี้ที่เอาข่าวมาบอกคุณนะคะ คุณก็ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเซอร์ไพรส์มากนะคะ อันนี้คือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เฟย์ก็ไม่กล้ายกตัวอย่างมากมายเนื่องจากว่า มีผู้เข้ามาชมหลายท่านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ายกตัวอย่างไปมันอาจจะค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันตรงกับคุณคุณจะรู้ได้นะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลังรออะไรอยู่นะคะ แล้วก็คุณจะนึกออกว่าคนที่ช่วยคุณคนนี้ค่ะ เป็นใครเขาคือคนที่คอย support คุณ แล้วก็คอยให้กำลังใจหรืออาจจะเป็นคนที่บอกให้คุณนะคะทำสิ่งนี้ในเรื่องในช่วงเริ่มต้นด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานของคุณนะคะเป็นนักรบอยู่แล้ว เป็นอัศวินอยู่แล้วนะคะ คุณไม่ยอมแพ้แน่นอนนะคะ แล้วสิ่งนี้นะคะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ คือไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่สองในใบนี้นะคะ ไพ่ใบที่สองใบนี้คือ อ่าคุณนะคะเป็นคนที่มีความคิด เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่มี intuition ในตัวเองอมีเขาเรียกว่าคุณนะคะมีเซนส์หรือมีสัมผัสรู้อะไรบางอย่างนะคะ คุณไม่ใช่คนที่ตัดสินใจอะไรบุ่มบ่ามนะคะ คุณจะเป็นคนที่ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณานะคะ ก่อนที่ตัดสิน จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ใครๆรอบข้างเนี่ยก็มาขอคำปรึกษานะคะ ใครๆเวลาที่รู้สึกไม่สบายใจหรือเดือดร้อนเนี่ยเขาก็จะคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาก็จะมาหาเลยนะคะ มาขอคำปรึกษามาพบมาพูดคุย หรือถ้าไม่ได้มาหาเนี่ยเขาก็จะหาช่องทางติดต่อมาหาคุณนะคะนอกจากตอนที่เขามีความทุกข์ความไม่สบายใจแล้วนะคะ ยังมีโมเมนต์ที่เขามีความสุขด้วยนะคะ เขาก็คิดถึงคุณเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเขาอะค่ะ เขาก็จะติดต่อคุณมามาเล่าอะไรดีๆให้คุณฟังมาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้าง เขาดีใจมากน้อยแค่ไหนที่เขาสามารถได้สิ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะคิดถึงคุณนะคะ เพราะว่าบุคลิกของคุณนะเป็นคนที่อบอุ่นเนาะ เป็นคนที่ช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำใครๆได้ คุณอาจจะเป็นคุณครูนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีลูกศิษย์นะคะคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณนะคะ ในตอนนี้สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่นะคะ จะบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คืออะไร ให้ไพ่บอกนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า โอเคนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะคุณนะคะจะได้รับนะคะข่าวสารเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เกี่ยวกับการทำงานที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นงานที่ คุณเคยทำมาก่อน หรือเป็นงานที่มีคนปฏิเสธนะคะ ที่จะไม่ทำหรือมันเป็นงานที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าเป็นงานยากอะค่ะ ที่ใครๆอะก็รู้สึกว่าเขาทำไม่ได้หรอก หรือ อ่ามีคนบอกว่ามันเป็นงานที่คุณทำได้นะ คุณทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาหมายถึงบอสเนี่ยหรือคนที่มีอำนาจมอบหมายสิ่งนี้ให้คุณเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้คุณทำนะคะ แต่ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี้ยเขางานชิ้นนี้จะถูกมอบมาให้คุณนะคะ ด้วยความที่ว่า ใครๆนะคะเขาก็ทำแล้วเหมือนจะไม่สำเร็จ หรือทำแล้วพอเกิดปัญหาขึ้นนะคะ เหมือนเขาจะจัดการไม่ได้ แล้วก็เลยคิดถึงคุณขึ้นมาว่าคุณนะคะเป็นคนมีความรู้ความสามารถ ก็ด้วยพลังงานตัวตนของคุณนะเนาะ เป็นคนที่มีเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์นะคะ เป็นคนเก่งใช่ไหมคะ ก็คนก็เลยนึกถึงคุณนะคะ ในตอนที่ในตอนที่มันมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ มันมันแต่ว่ามันต้องไปต่อแล้วเขาต้องใช้มือฉกาจฉกรรจ์นะคะ มาจัดการตรงนี้ ดังนั้นนะคะใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เขาก็เลยจะต้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ก็ น่า น่าปวดหัวแล้วก็น่าภูมิใจไปด้วยอะนะคะ มันเป็นความท้าทายนะคะ มันเป็นความท้าทายของคุณอ่ะไพ่กระโดดออกมา อ่า เดี๋ยวเราดูนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นเรื่องที่อ่าสร้างสร้างความท้าทายในชีวิตให้คุณอีกอย่างหนึ่งเนาะใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดให้ครบดีกว่าแล้วค่อยพูด ซึ่งอะไร ซึ่ง โอ้ยคุณชิลมากค่ะ คุณชิลมาก ทันทีที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยค่ะ คุณก็แบบ สมองนี่คือ ไม่ได้แบบมีความเครียดใดๆเลยค่ะ คุณก็แค่ อ๋อเหรอ มันเป็นเรื่องง่ายๆของคุณมากเลยอะค่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น คุณก็แค่คิดในหัวสมองคุณนะคะ คิดว่าโอเค เรื่องมันเป็นแบบนี้ คือคุณไม่ได้ สิ่งที่สิ่งที่เฟยเห็นก็คือคุณไม่ได้ไปนั่งคิดหรือว่าไปนั่งโทษดินฟ้าอากาศ แล้วก็แบบว่า เออ มันเป็นงานที่ไม่มีใครทำแล้วแล้วเอามาให้ฉัน อย่างนั้นหรออะไรเงี้ย คุณไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะ พอคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรปุ๊บ คุณก็คิดแล้วก็หาทางที่จะจัดการวางแผนคิดเชิงระบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วคุณก็ทำมันนะคะ แล้วก็แบบพอเป็นคุณปุ๊บนะคะ คุณดูสิคะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ คุณแค่ขอความช่วยเหลือประสานงานกับคนนั้นคนนี้ก็มีคนมาช่วยคุณนะคะ แล้วคุณก็แค่รอดูว่าผลมันจะสำเร็จไหมสุดท้ายอะค่ะ Victory ก็มา มันก็สำเร็จเสร็จสิ้นตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่สิเอ่อเขาเรียกว่างาน งานด่วนงานเร่งงานรีบอะไรอย่างเงี้ยหรือสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนอ่ะจะมีคนมาขอร้องให้คุณทำแล้วคุณก็ทำมันได้ด้วยความสบายใจอะค่ะด้วยความสามารถของคุณด้วยพลังงานที่คุณนะคะเป็นคนที่มี มิตรมิตรภาพนะคะ มีพลังงานเชิงบวก คุณมีเพื่อนเยอะ คุณมีคุณมีเครือข่าย คุณมีมิตรแท้เยอะนะคะ พอคุณขอความช่วยเหลือเท่านั้นนะคะ คุณคนก็มาช่วยคุณทันที ด้วยความที่คุณนะคะ เป็นคนที่ คิดเชิงระบบ แล้วคุณก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นไว้อย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นคุณมี connection คุณมีเพื่อนที่จริงใจ คุณก็แค่รอรอเวลานะคะ ซึ่งคุณเห็นรากที่ที่หยั่งลงไปในดินใช่ไหมคะ มันเป็นมันเป็นความมั่นคง ซึ่งคุณสามารถที่จะเดาได้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญไพ่ตบไพ่ตบท้ายของเราไพ่ใบสรุปก็คือคุณทำมันได้สำเร็จ Victory ก็มานะคะ ช่อมะกอกตรงนี้ค่ะ หมายถึงความสำเร็จนะคะะเขาจะเอาไว้ในการเฉลิมฉลองงานมงคลอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะคะ หรือความสุขนะคะใดๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สองก็คือใบนี้นะคะ ด้วยความที่คุณนะคะ เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็เลยมีคนนะคะช่วยเหลือคุณเยอะแยะ คุณทำอะไรก็สำเร็จนะคะ อ่า ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้เลยใบที่สามนะคะ The Mother พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของแม่ เออเป็นพลังงานของแม่นี่เป็นพลังงานยังไง คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ แน่นอนความอดทนสูงต้องมา คุณเป็นคนที่มีความใจดี อบอ้อมอารีนะคะ เป็นมิตร คุณเป็นคนที่ให้อภัยง่ายนะคะ เป็นคนที่เข้าใจ เอ่อ เป็นคนที่เข้าใจสิ่งต่างๆ แล้วก็พฤติกรรมของคนอื่นๆได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธอะไรนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเหตุมีผล พร้อมที่จะให้อภัยใครก็ตามนะคะ ที่เขาทำผิดแล้วเขาสำนึกผิดแล้วเขาขอโทษนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะใจเย็นนะคะ ในการที่จะให้ความรู้หรือเอ่ออบรมสั่งสอนหรือพัฒนาคนอื่นๆนะคะ คนที่อยู่ใกล้ชีวิตคุณนะคะ ให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ คุณใจเย็นมากพอที่จะค่อยๆทำ แล้วคุณก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ พลังงานของคุณละมุนมากนะคะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่น่ารักแล้วคนรอบข้างก็รู้สึกสบายใจนะคะ ที่เห็นคุณเนาะเป็นพลังงานที่เย็นๆนะคะ มีเมตตาอบอ้อมอารีแบบนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาให้ไพ่บอกกันนะคะว่าในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าจะเกิดขึ้นอะไรกับคุณ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ โอเค พูด พูดสลับคำด้วย อ่า ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะคะ โอเค ถ้าคุณคิดว่านะคะ คุณน่ะอยากที่จะได้อะไรนะคะ ได้อะไรก็ตาม จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยจะมีคนเข้ามาพูดจากับคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานแล้วก็จะมีคนนะคะนำแนวคิดดีๆนำงานดีๆโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะ แล้วก็ จะมีการพูดคุยหารือกันนะคะ เพื่อ งานตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นงานที่ไม่ใช่งานที่เสร็จตามแบบเสร็จตามหน้าที่ที่เป็นรูทีนนะคะ มันจะเป็นงานที่นำ นำเงินมาให้คุณด้วยนะคะ เป็นงานที่ เหมือนงานนอกอะค่ะ สมมติว่าคุณมีความสามารถในด้านไหน ก็จะมีคนนะคะ มาเสนอโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณเข้าไปร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการพูดคุยเรื่องค่าตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะคะ ค่อนข้างสูง แล้วคุณเองอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจ แล้วคุณก็อยากจะทำด้วย มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี มันเป็น challenge ที่ดีของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกพอใจกับการติดต่อ คุณจะรู้สึกพอใจกับ offer ของของการพูดคุยในครั้งนี้นะคะ มันเป็น มันเป็นงานพิเศษที่ทำเงินนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกนะคะ คนที่ คนที่ นำเสนอ offer งานนี้มาให้คุณเนี่ย มีแนวโน้มนะคะที่จะเป็น ที่จะเป็น คนที่เป็นเจ้านายใจดีของคุณนะคะ พูดจาดีนะคะ หรือ หรืออ่าเป็นคนที่เคยคุยกันกับคุณนะคะ เป็นคนอดีตคนรักก็ได้ หรือว่าอดีตคนที่เคยพูดคุย เคยรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เขาก็จะกลับมาด้วยวิธีการนี้นะ มานำเสนองานนะคะ ให้คุณทำค่ะ ซึ่งคุณเองอ่ะก็ไม่ได้รู้สึก ก็ไม่ได้รู้สึก ขัดข้อง ข้องใจหรืออิดออดแต่อย่างใดนะคะ คุณก็รู้สึกว่า อ่ะ โอเค ก็เอางานมาให้ก็ดีเหมือนกันได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ลึกๆแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้คุณก็คิดอยู่นิดนึงนะว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ารับงานนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะ มันจะมีอะไรอะไรเหมือนเดิมไหม เขาเข้ามา เสนองานให้เราเขามีเจตนาอะไรหรือเปล่า หรือเขาแค่คิดว่าเรามีความสามารถในด้านนี้ แล้วเขาต้องการคนช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะตกตบปากรับคำนะคะ รับงานนี้ไปทำแล้วก็ยังไงก็ตามค่ะ คุณก็ทำงานนี้กับเขาได้อย่าง happy อะนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่คุณน่ะถนัด เป็นงานที่คุณมีความสามารถแล้วเขาอะค่ะก็ก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าคุณนะคะมีความสามารถในด้านนี้เขาก็เลยเชิญคุณทำไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ปล่อยจอยปล่อยใจนะคะ ปล่อยให้ flow ไปค่ะ งานนำมาสู่เงินนะคะ ใครจะเอางานมาให้เราก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ถูกต้องแล้วเราชอบเราถนัดแล้วก็รับไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าดูไพ่สรุปแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณทำงานได้อย่างมีความสุข จะมีทีมงานหรือคนทำงานที่คุณคุ้นเคยนะคะ รวมถึงเขาด้วยเนาะ ยังไงก็ตามค่ะ ก็เป็นอะไรดีๆที่จะเข้ามานะคะ ก็คืองานนะคะจากคนที่เขาและคุณเคยมีความรู้สึกดีๆต่อกัน และตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกดีอยู่นะคะ เขาจะ offer งานดีๆให้ แล้วก็จะเป็นงานที่นำเงินมาสู่คุณด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการอ่านไพ่นะคะ Pick a Card ของเราในวันนี้เนาะเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมเอ่ย ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe like share ให้ด้วยนะคะ เฟย์จะขอบคุณมากเลย แล้วก็ถ้าอยากเล่าอะไรก็คอมเมนต์ในในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ